ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
นายกเยอรมนีกันบ้างนะคะ
ครับ
วันนี้ไปรับเข็มสองแต่ว่าที่เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าเข็มสองไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันกับเข็มหนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อสองยี่ห้อแตกต่างกันเลยสองเข็ม
ใช่ เอาไปดูนะคะ นายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลนะคะของเยอรมนีค่ะ คือเข็มแรกเนี่ยรับแอสตราเซเนกาไปเมื่อเดือนเมษาย
ครับ
น
อืม
Ja, guten Tag, meine
แล้วก็มาเข็ม สองเนี่ยคือฉีดยี่ห้ออื่น
Damen und Herren. Der NATO-Gipfel ist zu Ende.
นะ คือฉีดโมเดอร์ นาเธออายุ
Es war ein
หกสิบหก ปีค่ะ
wichtiger Gipfel, so denke
คือตอนนี้มีหลายประเทศที่กำลังคิด option แบบนี้อยู่นะ ว่า
ครับ
In vielen Fragen und China ist gleichzeitig
อย่างนี้แหละจะเป็นทางเลือกจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ เช่น วัคซีนเนี่ยมาแบบขาดตอนอ่ะสต็อกไม่มี
อืมๆ
หรือว่าบางคนก็บอกว่ามันป้องกันโรคได้ดีขึ้น ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ตอนนี้คือมันยังไม่ได้มีผลการศึกษาอะไรชัดเจนมากมายหรอกนะคะ
อืมๆ
แต่หลายประเทศก็เลือกที่ว่าอ่ะก็จะทำแบบเนี้ย เข็มแรกแอสตราเข็มที่สอง
Rede den türkischen Präsidenten Erdogan im Rahmen des NATO-Treffens ähm, auch
ก็ไป ใช้ไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือจะสลับกันก็ได้เข็มแรกไฟเซอร์เข็มสองแอสตราหรือจะไฟเซอร์โมเดอร์นาสลับกันไปมาแบบนี้
เออ ๆ ๆ
อันนี้ก็แล้ว แต่นะว่าแต่ละ
Sicherheit und Stabilität in der Europäischen Union wollen, dass wir auch mit Russland
ประเทศจะ มีนโยบายยัง ไงออกมา
ครับ
เอาไปดูกันที่อิน
im Gespräch bleiben, so schwer es auch ist.
โดกันบ้าง ตอนนี้ อินโดเนี่ยเขาก็คิดอะไรคล้ายๆเรานะ อยากจะเปิดบาหลีรับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
อ๋อ เป็นเหมือนกับ Sandbox
สไตล์แบบภูเก็ตอะแต่ตอนนี้เขาก็บอกว่าต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่ามาเจอสายพันธุ์เดลต้า
ครับ อืม
หรือว่าสายพันธุ์อินเดียเข้าไป ก็เลยทำให้คนติดเชื้อเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคนติดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะคะ แล้วก็ทั่วประเทศเลยเนี่ยคนติดประมาณ สอง ล้านคน เสียชีวิตไปแล้ว ห้าหมื่นห้าพัน คน ตอนนี้สำหรับกรุงจาการ์ตาเองถึงขั้นว่าจะต้องมีการประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะคะ
อืม ๆ ๆ
สามทุ่มถึงตีสี่ค่ะ
ครับ
เอาไปกันที่อินเดียกันบ้าง อันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดของสายพันธุ์เดลต้า
ครับ
แต่ตอนนี้รัฐบาลอินเดียเขาบอกว่าเขากำลังจับตามองนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ย่อยจากสายพันธุ์เดลต้าอีกที
Delta Plus เนี่ยเหรอครับ
ชื่อว่าเดลต้าพลัสฟังดูเหมือนโทรศัพท์มือถือแต่ไม่ใช่นะเดลต้าพลัส
โอ้โฮ ใช่กำลังจะทัก ครับ
ก็คือเป็นเหมือนสายพันธุ์แตกแยกย่อยออกมาของเดลต้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลอินเดียเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลแต่ถ้าเกิดว่าไปถามนักวิทยาศาสตร์ประเทศอื่นก็บอกว่าตัวอย่างที่เก็บมาได้เนี่ยมันยังน้อยเกินไป
อืม ครับ
ยี่สิบ กว่าคนเอง
เออ
อ่ามันมันยังน้อยเกินกว่าที่จะมาบอกว่าสายพันธุ์นี้มันจะน่ากลัวรุนแรงอะไรขนาดไหน
ๆน่ากลัวกว่าอืม อืม
แต่ก็รัฐบาลอินเดียเขาบอกว่าฉันขอประกาศก่อน คือเหมือนกับว่าเล่นใหญ่ไว้ก่อนดีกว่าแบบแม้เงียบแล้วเดี๋ยวตอนหลังมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาจะบอกว่าฉันไม่บอกอ่า
ครับ เออๆ อืม อ๋อ รอบนี้ก็เคยบอกให้ทุกคนรับทราบนะว่ามี่สายพันธุ์
ใช
Delta Plus โผล่มาแล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ดูเหมือนเริ่มที่จะน่ากังวลด้วยนะ แต่ก็รอจับตาดูต่อไปนะครับ เพราะอินเดียตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเหมือนกันนะหนักๆพอๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ดี ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ